อาหารบ้านๆนะคะ ผัดฟักทอง ผัดสายบัว ต้มจืดขาหมูกับ ผักกาดดอง คุณตาเค็มก็กิน ส้มงัวกับแจ่วแล้วก็ หน่อไม้แล้วก็มีส้มปลาจ่อมนะคะ อาหารบ้านๆอีหลีอีหลีเลยมื้อนี้ คุณตาเค็มก็กิน กับแจ่วนะคะ น่ะ เป็นไดตาแซ่บบ่
เอามามามา
อาหารบ้านๆ จานโตนจานโตนก็กินข้าวเจ้า
แก้วหรือพริกเผาเลย
แจ่ว แจ่วขม
มาตานั่นตาเช่ามากินรสของเขา
แจ่วขมต้มแซ่บ แจ่วขมตัวจาน
โอ้โห กิน
ไปเช้ากินข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียว
โอ้ยเรากินข้าวเหนียวแล้วนั่น
อืมเขาก้อนข้าวเหนียว
นั่นข้าวเหนียวกินรสข้าวเหนียวได้
อืม ต้มกุ้ง
แล้วก็อัน
เออเขาถึง
ตัวอันเนาะ
มันฮ้อนอยู่ผสมกันแล้วกับข้าวขาว
อืม
อยู่ใส่เอง
คุณตาเป็นคนใส่เขาตัว
ตัวขั้นหัว
คุณตาเข้มเป็นผู้ใส่เขา
ไอ้มาจำหูอยู่เอ้ยให้อิ่มผลไม่จำหาม จำหูงับ
ถ้าซอยมันกินแล้วนะ
แม่น
มันก็ไปแล้ว
มันมองอาหารมันก็สิแตกดอก ไปแล้ว
อาหารมันบ่เข้าสเปกมัน
เขาสเต็กมัน
มันไปแล้วมันกินขนมมันกินของหวาน
ไปแล้ว
มันย่างมาซื่นส้มมันก็ไป น้องใครบ่ถูกปาก
อืมถูกเนาะ
อืมเอาไปพอเจ้าน้ำกินน้ำ แจวไปเล่าน้ำเนี่ยอ้วนสังสรรค์ส่วนแก้วไปเล่าน้ำพอแจวขมเด่น
อืมโตใส่
เพราะสันก็
นั่นละนั่นละเขาถึงนั่นละเขาถึงไอ้ดอก
เพราะสันก็เทใส่ตัวนี้ เพิ่งอยู่ดอกแล้วแล้วนั่นเอาตา เสียงไผ่เสียงไผ่ประกาศ
กำนัน จุฬา
เทียบตีเล็กน่ะ แซ่บเลยน้องจมแซ่บเลย กินตัวนี้ฉัน ทำบ้านๆนะคะ น้ำตาลถูกใจอยู่ถ้าจะกิน ส้มงัวแค่มัก
เหมือนกับเจ็ดปีเล็กนะ
อืม คนแก้วไม่กินกับหน่อไม้ แก้วนี่ว่าถือกันมันขม เอาแก้วใส่ปลาแดก อืมแม่ง อัศจรรย์
แม่งหลาย ดึกๆมาลมอยู่หมู่บ้านลมอยู่ มาอื้อ เอาช้อนมา ช้อนมา มันเป็นผัก ผัดใส่บัวแซ่บเลยเด้อ นุ่มดีดี นิ่มนิ่มดี เพิ่นสิแซ่บอยู่พ่อใหญ่เข้ม เพิ่นได้กินส้ม ได้กินส้มเพิ่นบ่กินอย่างอื่น อืมก็ได้
ลายเพลงขึ้น
อืมให้มันกินข้าวแล้วกินแต่แซ่บแต่แซ่บ แล้วกินข้าวกับส้มงัว
มากินยาอื่นเลยติดเพลงที่
บ่ เอามาหยิบตัวนี้คำหนึ่งหยิบตัวคำหนึ่งไปเถอะ แต่บ่ค่อย อืม แจ่วอย่างเดียว
ไม่กินข้าวติจาน
โอ้หมู่นี้ก็ส่ำแป้งเนาะพวก หมักฟักทองหมักนี่ก็ส่ำแป้งเนาะ สิบเก้านาฬิกาเลย
ไม่เวลาติ
สิบเก้านาฬิกาครึ่งแล้ว <laughs>
โอ้ยน้องผมมือ
รถ
มันไม่ใช่
เข้าบ้านแล้ว
ไปบ่ ไปบ้านรอ
ไปบ้านแล้วอืม ให้ซื้อเบียร์มาขวดหนึ่งมื้ออื่นสิเฮ็ดไก่อบเบียร์ให้กินก็แล้ว
มัน
มึงก็ว่าเป็นงานพิเศษเนี่ย
เหลือเงินบ่
บ่มีดอกคือไสบุ เรือนนอกก็บ่เห็นอยู่เรือนในก็บ่มี
อีหลีติ
ไปหาหมู่ติหาหมู่เถอะละ ข้าวเป็นตาแซ่บแซ่บ
อ้ามันเสียติ
อืมงานพิเศษ
มันเสียเสียไป
แซ่บนะ ชวนไปปักเบ็ดอยู่ทางไหน
มันไม่ใช่หน้าผสมเลย
เอ้าเดี๋ยว
แถวนั้น
มีอั่น มีอั่นปลาหลายของหน้าผสม
มัน
ไปน้ำมือละ
ปลาบ่อนน้ำไห้หน้าโยนวางหิน
มันก็ได้ปลาคอเดินมาให้อยู่
มึงอย่ามากินเขาว่ามึงอย่ามาย่างไปเถียงหุ่นเด้อ
อือ
บอกว่า มันมากเลยถึงเราเขา ไม่อยู่กับเขาไม่รู้กับ
ผักเลิศ
มันล่มกำลังมากเลยบัด
ๆอืม อืมลมมาแล้ว ประมาณสองประมาณทุ่มครึ่งลมสิเริ่มมา หัวค่ำนี่
พู้นฝนตกทางตะวันออกพู้น
แม่งหลาย อืม ฝนตกอยู่ไสบุ
พยัคฆ์แต่ดุบุ
ไปหาพริกเผามากินกับหน่อไม้ส้มโอ้ยหน่อไม้ส้มแล้ว
พริกเผานะ
ถ้าบ่เข้ากันเงินปลาแดกบองให้เป็นมันมาก
ปลาแดกบอง บ่ซั้นก็น้ำพริกกะปิไปซั้น
ไป
พริกเผาบ่ค่อยเข้า
บางท่านดี
มันคือแข็งแต่ว่า ไม่แล้ว
โอ้ยมันมีสองชนิดชนิดหนึ่งเป็นหน่อไม้ให้บูดชนิดหนึ่งเป็นต้นไม้
ไม่ไผบงกันหน่อไม้มาเฮาหน่อไม้เลี้ยงเฮา
มันสิอ่อนหาเรียกแล้ว
ถ้าเลี้ยงมันสิอ่อนกว่า
อืม
อิ่มบ่สิไปเอามาให้อีกอีกห่อหนึ่งมีอีกห่อหนึ่งอยู่
ยิ้มเลยเลย
เดี๋ยว
เคยจางบ่
อืมพอดี
พอดีบ่กระดอง
ไว้แค่อิ่มแล้วกินข้าวแต่แซ่บแต่แซ่บกินข้าวเหนียว กับส้มงัว กินปากปากบามบามอยู่ ส่งแกสิแซ่บอยู่ดอกเด้อเบิ่ง
ผักกาดดองแซ่บเนาะ
อืม เอายำได้อยู่อั่นผักบุ้งมันบ่เขาเขาผัดมันมันอ่อนดีแม่นบ่จ้า
ใส่บัว
ใส่บัวเออผักบุ้งพะนะ กินเป็นผัก หันหลังแล้ว เยี่ยมแล้วนะ เอออิ่มแล้วก็อิ่มหันหลังใส่แล้วไปซั้น